คลิปนี้นะป๊อป สามดี จะพาทุกคนมาเล่นรถตีดินวรพจน์การช่างครับผมนะฮะอืมนะครับผมนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับผมนะฮะ วันนี้พาทุกคนมา test ระบบนะครับผมนะฮะรถตีดินวรพจน์การช่างครับผมคือคันนี้ก็เป็นโมเดลที่นะป๊อป อ่าไม่ได้สร้างขึ้นเองครับผม <laughs> ก็เป็นโมเดลที่ผมซื้อมาแปลงครับผมนะฮะอืมก็ ไม่ได้ทำไม่ได้เก็บรายละเอียดเองครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวครับผมนะฮะอืม ก็พากับเทเลอร์ ฮีโน่เจ็ดร้อยครับผม นี่ design by ผมเองครับผมนะป๊อป สามดี ครับผมเฮ้ยทำไมดินมันเป็นร่องเลยนี่ฮะทุกคนดู เฮ้ยดินมันแยกดินมันแตกดินมันระแหง <laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาปั่นตรงนี้ครับผมนะครับอืม ก็เพิ่งจะได้รถมาครับผมนะฮะก็จะทำการ มาขับรีวิวทดสอบกันครับผมขึ้นไปอืม สตาร์ทเครื่อง แต่ผมขอเอารถลงก่อนแล้วกันทุกคนนะครับผม ลงดีหน่อยเดี๋ยวมันจะคว่ำนะฮะ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย นี่ รถตีดินครับผม เดี๋ยวผมพาดูก่อนนะฮะ รอบรอบตัวรอบคันครับผม นี่วาง ใบดันได้ครับผมนี่เอ้ยทะลุทะลุรถมาเลยเหรอ โหดแท้เหรอพี่เอ้ย อืมโอเค พาดูก่อนนะครับผมนี่ ด้านหน้านะครับผม วรพจน์การช่างครับผมอือทำไมหน้าตามันบุดบุดเบี้ยวดีวะ <laughs> ต้องไปแก้ material ใหม่ทุกคน นี่ดูการเจาะเลเซอร์ของเขาครับผมนะฮะนี่วรพจน์ การช่าง เป็นใบดันครับผมใบดัน ความกว้างประมาณ สองเมตรห้าสิบครับผมนะฮะ แล้วก็ ใบแทร็กสามเหลี่ยมครับผมนะสำหรับรถตีดินนะมาด้วยโรตารี่นะครับผมนี่ ผ่านดูด้านบนนี่ครับมีการเจาะสเตนเลสนี่ด้วยนะฮะ วรพจน์การช่างครับผมดูโอ้โหสุดจัดนะครับผม ก็ผมลืมแล้วนะฮะเจ้าของโมเดล <laughs> ผมไม่ได้ให้เครดิตเจ้าของโมเดลนะเพราะว่าผมซื้อต่อจากอีกน้องท่านหนึ่งครับผมคนที่จับโมเดลมานะ <laughs> เออวงการนี้อยู่ยากนะคน <laughs> พูดวายครับจับมาหลายต่อแล้วกันนะฮะ โอเค ผมมองด้านในที่น้องเขาทำมาครับผมนะฮะ เฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ โอ้ยบักอีกแล้วอุ้ยแมปนี่โคตรบักเลย นะฮะเห็นแค่นี้ทุกคนขยับมุมกล้องไม่ได้อะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมลองใหม่ดิเออ ขยับมุมกล้องไม่ได้เอ้ยอะไรวะ ต้องขึ้นรถใหม่ทุกคน เออ โอเค นี่เราพาดูพาดูเดี๋ยวเราลงปั่นเลยแล้วกันครับทุกคนนะ หาทางลงก่อน ทางนี้มันสูงเกินนะทุกคน ไป ไปฮะ ลูกพี่แกทำคันนาเรือสันเขื่อนวะเนี่ยทำไมสูงจังเลยเนี่ย โอ้โห สูงจริงทุกคน โคตรสูงเลย ผมหาทางลงก่อนนะฮะ เลาะไปเลาะไปเลยพี่ มีแค่ตรงนี้ที่ลงได้ ผมก็ต้องลงตรงนี้อะทุกคนโอ้ย บ้าไปแล้วลงตรงนี้จริงเหรอ เออ เอา <laughs> เฮ้ยหาดีว่ะ อ่ะผมลองทดสอบระบบนะครับตอนนี้ก็เป็น เปิดได้ครับผมฮะ ปิดได้นะครับ โอเคเปิดหัวปั่นครับ วางลง เราลองปั่นกันเลยครับผม นี่โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ได้การได้การ อือหือโอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด ผมว่าตรงขอบนี้ต้องเปิด ต้องเปิด เขาเรียกอะไรนะเปิด cover ก่อนนะทุกคน ได้ไหม มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะเพราะว่า เราชิดขอบกันไปครับ ผมต้องออกห่างนิดนึง นี่ประมาณนี้อือหือ วรพจน์ การช่างรถตีดินครับผมเฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับนี้ อือหือ ปิด cover ดีกว่าครับไม่ให้ดูฮะ <laughs> ดูทุกคน แปลงนานี่โอ้โหหว่านข้าวขึ้นไปบนเลยฮะบนคันนาเลยนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับผมเป็น <laughs> แมปนะครับที่เราแปลงมาไม่สมบูรณ์ครับผม นี่ ชิดขอบไม่ได้มันกระโดด บางอย่างมันก็ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะในฝั่งยี่สิบห้า แต่ว่าเรื่องน้ำทุกคนดู ระบบน้ำกระเพื่อมฮะ นี่นี่มีใบด้านหน้าด้วยนะครับผมวรพจน์คันนี้ ใครที่สนใจหมดนะครับผมสามารถติดต่อเพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ มี แล้วก็มีหลายเวอร์ชันหลายรุ่นครับผมในรถรถตีดินครับผม เข้าไปดูที่ช่องวิดีโอได้เลยครับผมนะฮะ เลื่อนดูนะฮะ ทำไว้หลายรุ่นเลย นี่ คันนาสูงๆครับผม เล่นรถไทยนะฮะต้องทำแบบแบบคล้ายๆแมปไทยครับมีคันนาครับผม นี่แล้วก็มี รถตีดินครับเฮ้เราพรวนดินแล้วก็ เตรียมที่จะหว่านหรือว่า ดำได้เลยนะฮะ ขอบนี้ว่าไงขอบนี้ว่าไง เอ้าโอ้ไม่ได้ไม่ได้กระโดด <laughs> เออ ขึ้นไปทำไมล่ะขึ้นไปทำไมล่ะเออ เลี้ยวยากจริงเลยคันนี้ เราต้องเก็บขอบก่อนนะฮะ นี่ ถอยเก็บถอยเก็บ อือหือ เย้ยบังต้นไม้ ไม่ทำกล้องหลบให้เลยนะฮะสำหรับต้นไม้เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวต้องแจ้งไปที่ทีมงานครับเวลาที่มีอะไรบังข้างหน้านะ ต้องทะลุต้องแบบว่าหลบให้ทุกคนทะลุให้นะไม่ได้ว่าบัง จอแบบนี้ฮะ ดูไม่เป็น มือโปรเลยนะครับผมในการทำเกมนะ <laughs> ไม่โปรไม่โปรเลยนะตัวเธอ เฮ้ยต้นไม้หรือพี่ นี่ครบหนึ่งรอบแล้วนะฮะ จัดไปครับทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามช่องน้าป๊อป สาม ดี นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะฮะส่วนใครที่ ชื่นชอบนะฮะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจครับผมหนึ่งไลค์ก็เท่ากับหนึ่งกำลังใจฮะ แล้วก็ใครที่อยากได้ mod ไปเล่นครับผมนะฮะก็ ผมได้ทำไว้หลายรุ่นครับผมนะฮะติดต่อมาได้เลยทางเพจใต้ล่างคลิป อืม นะฮะโอ้โห ผมลืมบอกไปว่ามีท่อ ออกมาเหมือนงูเลยตรงนี้โอ้โหอย่างเท่ทุกคนอือวรพจน์นี่ครับผม แต่ละอู่ก็ต้องดึงเอกลักษณ์ออกมานะฮะ ให้แบบว่ามีลูกเล่นแต่ว่า หลักการทำงานก็ทำงาน เขาเรียกอะไรนะ ปลายทางเหมือนกันครับเอาที่ความชอบนะฮะ ไม่มีใครดีกว่าใครครับผมสำหรับรถอู่เนี่ย อ๋อสนับสนุนคนไทยด้วยกันครับผม ก็อย่างน้อยก็เป็นรถที่คนไทยสร้างครับผมนะฮะเออ ก็มีแทรกเตอร์ของเมืองนอกก็มีฮะ รถปั่นดินครับแต่ว่างานแบบนี้ฮะ เป็นงานสร้างมือครับผมนะ handmade นั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็ made in Thailand นะครับ เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลนะฮะ <laughs> ยุคนี้มันยังมีด้วยวะเงินทองไม่รั่วไหล เออผมเห็นแต่นายทุน ต่างประเทศนะครับเข้ามาสร้างบริษัท นี่ครับผมเปิดบริษัทนะ แล้วก็จ้างต่างด้าวมาทำครับผมนะคนไทยก็ ตกงานนะ <laughs> โอเคครับผมนะฮะ ก็คลิปนี้ครับประมาณนี้ทุกคนขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะฮะ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ยังกดติดตามกดติดตามนะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะป๊อป สามดี ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผม